ไพ่ดาวพุธขึ้นเลยเห็นไหม ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ว่าเลขดาวพุธอ่ะพี่ดูโอ้พี่โอดูสิเห็นไหมเหมือนเหมือนกับรูปฤาษีไหม
เหมือน เหมือนมากเลยค่ะ
เหมือนไหม ก่อนที่จะเข้าสู่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่วุ่นวายมากโดยเฉพาะการสูญเสียบุคคลสำคัญเรียกว่าเป็นรายเดือนชนเดือนเลยนะยังเข้าใจไพ่ไหมลองดึงไพ่มาใบหนึ่งแล้วมันต้องนึกและพูดได้อย่างผมเนี่ย ต่อให้ไม่เข้าใจทั้งหมดคำทุกคำพูดแต่ให้รู้ว่าไพ่ใบนี้การเงินเป็นยังไง หมุนเวียนคล่องตัวดี พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานนะครับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับพรหมญาณ Official นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับมีผู้ติดตามครบถ้วนแล้วนะครับ หนึ่งแสน คนนะครับเป็นสิ่งที่โอ้โหหนึ่งปีเต็มๆที่เราพยายามทำเนื้อหาและทำคลิปนะครับให้กับทุกคนนะครับที่ได้รับการติดตามเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์และความเชื่อต่างๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่สุดนะครับต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับการทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับในช่องของพรหมญาณ Official นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและผมนะครับจะได้ทำคลิปดีๆวิดีโอดีๆและเนื้อหาดีๆให้กับทุกคนได้รับชมตลอดทั้งปีครับขอบคุณมากจริงๆครับพุทธสวัสดีครับ